สวัสดีนักเรียนชั้นม.6 ทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับครูบูมอีกครั้งหนึ่งในวิชาฟิสิกส์นะครับ ก็สำหรับเนื้อหาฟิสิกส์นิวเคลียร์ในวันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวข้องกับครึ่งชีวิตนะครับ สำหรับเนื้อหาในครั้งที่แล้วนะครับ ที่นักเรียนได้เรียนกันไปใช่ไหมครับยังจำได้ใช่ไหมครับ ก็คือเรื่องเกี่ยวข้องกับการสลายตัวของกัมมันตภาพรังสีครูขอทบทวนสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ หลังจากที่เราพบว่าจริงๆแล้วอัตราการสลายเนี่ยนะฮะมันจะแปรผันตรงกับอะไรฮะแปรผันตรงกับจำนวนนิวเคลียสของธาตุนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะได้ความสัมพันธ์ว่ามันทำไมฮะ มันมีการแปรผันตรงซึ่งกันและกันโดยที่ A จะมีค่าเท่ากับ lambda n โดยที่ lambda มีค่าคงตัวของการสลายถูกต้องไหมฮะ หลังจากนั้นนะฮะเราก็ได้ทำการพิสูจน์สูตรอีกครั้งหนึ่ง แล้วพบว่าจริงๆแล้วค่า A เนี่ยมีค่าเท่ากับจำนวนนิวเคลียสที่สลายไปหารด้วยระยะเวลาที่เกิดขึ้นนะที่หน่วยเป็นเบคเคเรลนะฮะจริงๆแล้วเราก็ ทำความเข้าใจสักพักหนึ่งแล้วเราพบว่าในครั้งที่แล้วสรุปได้สั้นๆเลยว่าเราจะมีสูตรในการคำนวณอยู่ด้วยกันอยู่ 3 สูตรประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคนะฮะ แล้วก็ได้ทำการทำ แบบทดสอบก็เลยนะทำตัวอย่างการคำนวณไปสักข้อหนึ่งนะก็จะพบว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะฮะนักเรียนกลับมาดูกันต่อในครั้งนี้ดีกว่านะครับสำหรับเนื้อหาในเรื่องของฟิสิกส์นิวเคลียร์พูดถึงเรื่องของครึ่งชีวิตนะฮะนักเรียนลองนึกถึงอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีความครึ่งมีการแบ่งครึ่งใช่ไหมฮะถ้าสมมุติว่านักเรียนมีเค้ก1ก้อนแบ่งครึ่งไป1ครั้งมันจะได้เป็นเค้ก2ก้อนที่เท่ากันถูกต้องไหมฮะถ้าแบ่งไปอีกครึ่งหนึ่งมันจะได้เป็นอะไรฮะมันจะได้เป็นชิ้นเล็กๆซึ่งได้เป็น4ชิ้นและมันก็จะได้เป็น1/2เป็น1/4เป็น1/8ไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นั่นคือสมการทางคณิตศาสตร์ที่หนูจะได้ใช้นะครับมาพูดกันต่อสำหรับเรื่องของครึ่งชีวิตเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วภาษาอังกฤษเนี่ยจะเรียกว่า half life เด็กผู้ชายบางคนไม่รู้ว่าทันหรือเปล่านะฮะจะมีเกมสมัยก่อนใช่ไหมที่ชอบเคยเล่นไหมเกมที่ว่าเป็นเกม Half Life ที่ว่าเดินเข้าไปแล้วก็แบบต่อสู้กับปีศาจอะไรนะฮะจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับจำนวนทำไมฮะชีวิตที่มันจะเหลือลงไปน้อยลงเรื่อยๆนั่นเองนะจริงๆแล้วถ้าพูดถึงเรื่องของ Half Life เนี่ยจริงๆแล้วก็คือช่วงที่ทำไมฮะจำนวนของนิวเคลียสของธาตุกัมมันตรังสีลดลงเหลือครึ่งหนึ่งของจำนวนเดิมพูดแบบนี้อาจจะไม่เห็นภาพยกตัวอย่างแล้วกันนะฮะสมมุติว่าเรามีธาตุ X อยู่ธาตุหนึ่งนะฮะเรามีอยู่50กรัมสมมุติเรามีธาตุ X อยู่50กรัมใช่ไหมฮะเวลาผ่านไป3วันเหลือ25กรัม มันเหลือครึ่งหนึ่งแม้จาก50เหลือ25ใช้เวลา3วันแสดงว่าจริงๆแล้วธาตุ X ตัวนี้ฮะมีครึ่งชีวิตเป็น3วัน ฟังทันไหมสมมุติว่ามีธาตุ X เป็น50กรัมนะครับผ่านไป3วัน จะเหลือแค่25แสดงว่ามันเหลือครึ่งหนึ่งพอดีใช่ไหมระยะเวลาตรงนั้นแหละระยะเวลาที่ใช้ตรงนั้นคือระยะเวลาที่เรียกว่าครึ่งชีวิตนั่นเองนะครับอันนี้คือสิ่งหนึ่งนะฮะอ่ะมาดูตรงนี้อาจจะเห็นชัดขึ้นสมมุติว่าเรามีขนมเค้กอยู่ก้อนหนึ่งนะอันนี้ก็เป็นภาพที่คัดลอกมาจาก Google นะฮะอาจจะดูน่ากินสักหน่อยหนึ่งนะฮะสมมุติว่าเริ่มต้นตัวนี้เค้กชิ้นนี้มีขนาดน้ำหนักมีน้ำหนักอยู่50กรัมแล้วการคิดง่ายๆนะฮะ พอเวลาผ่านไป 3 วันพบว่ามันเหลืออยู่ 25 กรัม แสดงว่ามันเป็นครึ่งหนึ่งถูกต้องไหมเราก็เลยสันนิษฐานได้เลยว่าเวลาครึ่งชีวิตของมันจะต้องเป็น 3 วัน ทีนี้เวลาผ่านไปอีก 3 วัน มันพบว่ามันเป็นครึ่งหนึ่งของครึ่งอีกทีหนึ่งจาก 25 นะฮะลดลงเหลือครึ่งของ 25 ก็คือ 12.5 กรัมเห็นไหมลดจากครึ่งครึ่งไปอีก แล้วก็เวลาผ่านไปอีก 3 วันนะมันพบว่าจาก 12.5 เนี่ยนักเรียนลองหารครึ่งไปสิครับได้เท่าไหร่หาร 2 เนี่ยมันก็จะได้ประมาณ 6.25เห็นไหมก็คือเป็นครึ่งหนึ่งอีก นะฮะเค้กมันก็จะเล็กลงไปเรื่อยๆ แล้วถ้าเกิดผ่านไปอีก 3 วันมันก็จะเหลือไปเลยฮะครึ่งของ 6.25 อีกก็จะได้เป็น 3.125 กรัมไปเรื่อยๆ แบบนี้นะฮะสลายไปเรื่อยๆ โดยทำไมฮะโดยเข้าใกล้กับศูนย์แต่ว่ามันอาจจะทำไมฮะมันอาจจะยังไม่เป็นศูนย์นะเพราะว่ามันค่อยๆสลายไปเรื่อยๆอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการลักษณะพฤติกรรมของการสลายแบบกัมมันตภาพฮะถ้าเกิดว่าเป็นการสลายแบบกัมมันตภาพเนี่ยมันจะมีการสลายแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเราเลยจำเป็นต้องเรียนรู้เกี่ยวเรื่องของครึ่งชีวิตนะฮะวันนี้เราต้องมาพานักเรียนมาเรียนเนื้อหาเกี่ยวกับครึ่งชีวิตแล้วกันนะฮะสมมุติว่านักเรียนมาดูนะฮะเริ่มต้นเนี่ยถ้าเกิดว่าครึ่งชีวิตตัวนี้นะฮะเราอาจจะมีกราฟโดยการเขียน t นะคือเวลาที่เราใช้ใช่ไหมฮะถ้าเกิดเป็น t 2t 3t นักเรียนเริ่มต้นก็คือ n 0อันนี้คือสัญลักษณ์ที่ครูให้ตัวแรกก่อนคือ n 0เนี่ยคือเป็น n เริ่มต้นนะจำนวนนิวเคลียสที่เริ่มต้นเรามาเริ่มทำการช่วยครูหน่อยแล้วกันนะฮะถ้าเกิดเริ่มต้นเนี่ยเราอาจจะต้อง mark จากจุดนี้ใช่ไหมฮะถ้าเกิดว่า เวลาผ่านไปครึ่งหนึ่งก็คือครึ่งหนึ่งของอะไรฮะครึ่งหนึ่งครึ่งชีวิตของ n 0ตัวนี้ก็คือ n 0ส่วน2นักเรียนนึกภาพตามนะฮะถ้าเกิดเราใช้เวลา t ใช่ไหมฮะแสดงว่าเราอาจจะใช้เวลาตรงนี้นะฮะในการสลายเนี่ยเป็น t ได้เป็นครึ่งหนึ่งเห็นไหมอ่ะอาจจะวัดเบี้ยวๆนิดหนึ่งโทษทีนะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเกิดเวลาครึ่งหนึ่งสลายเวลาใช้ t ไปหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะสลายเหลือครึ่งเดียวทันไหมจากขนมเค้กหนึ่งก้อนจะเหลือเป็นครึ่งก้อน อันนี้ใช้เวลาไป t ดูจากภาพนี้นะก็คือ n 0ส่วน2นั่นเอง ถ้าเกิดว่าเวลาผ่านไปอีกเป็น 2t นักเรียนเดาได้ไหมฮะว่ามันจะเหลือเท่าไหร่ ตอนนี้เหลือ n ส่วน2นะ n 0ส่วน2แล้ว อ่ะถ้าเกิดว่า n 0ส่วน2ถูกแบ่งครึ่งไปอีก มันก็จะเป็นอะไรฮะ เป็น n 0ส่วน4ทันไหมฮะ ซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดเวลาผ่านไป 2t นะฮะ ขนมเค้กของหนูเนี่ยก็จะเหลือเท่าไหร่ฮะ เหลือแค่ n 0ส่วน4นะฮะ นี่ก็เป็น อ่ะ ย่อยลงไปอีก ครูขอ mark ตรงนี้ไว้ก่อนนะฮะ คือจุดตัดนะฮะ แล้วก็ตัวสุดท้ายถ้าเกิดว่าเป็นครึ่งหนึ่งของ 2t ก็คือ 3t เนี่ย ผ่านไปจากครึ่งของ 4 นะฮะเสร็จ n ส่วน r n 0ส่วน4เนี่ย ครึ่งหนึ่งของ n 0ส่วน4จะเป็นเท่าไหร่คำตอบคือก็เป็นครึ่งหนึ่งก็เป็น n 0ส่วน8ทันไหมอ่ะ เพราะฉะนั้น n 0ส่วน8คือระยะเวลาที่สลายไป 3t เราก็อาจจะต้องวาดกราฟแบบนี้นะฮะ อันนี้วาดสดเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นจริงๆ ตรงนี้ก็จะประมาณนี้กราฟที่เราได้นะฮะ เราจะพบว่ามันจะไหมฮะ มันจะเป็นกราฟที่ทำไมฮะ แบบค่อนข้างที่จะเป็นแบบนี้ไหมฮะ เป็นแบบนี้ แต่ถามว่าเวลาเราทำไปเรื่อยๆเราจะพบว่าค่าของมันเนี่ยจะเป็นน้อยลงเรื่อยๆเป็น0จุดกว่าๆ0จุดกว่าๆโดยทศนิยมจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่มันยังไม่ใช่ศูนย์เพราะฉะนั้นมันใกล้ศูนย์แต่ไม่ศูนย์นะมันไม่ศูนย์เพราะฉะนั้นลักษณะของกราฟครึ่งชีวิตจะเป็นลักษณะนี้หมดเลยนะโดยที่สิ่งที่หนูจะต้องจำได้ก็คือเรื่องของที่หนูเรียนไปครั้งที่แล้วก็คือ n จะแปรผันตรงกับ a นะฮะอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่หนูจะต้อง นำมาใช้ในวันนี้ด้วยนะฮะอันนี้คือเรื่องของการอธิบายในเรื่องของครึ่งชีวิตนักเรียนมาดูต่อนะฮะ สมมุติว่าเรายกตัวอย่างแล้วกันธาตุ X นะฮะมีอนุภาคเป็น 400n นะฮะถามว่าถ้าเกิดว่าอนุภาค 400 ตัวเนี่ยก็คิดซะว่ามันเป็น n เนี่ยคือจำนวนนิวเคลียสที่มีก็แล้วกัน 400 ตัวตัวนี้ถ้าสลายครึ่งชีวิต 3 ครั้งนะฮะกูก็วาดกราฟแล้ว 3 ครั้งนะฮะจะเหลือเท่าใดและใช้เวลาในการสลายเท่าใดถ้าครึ่งชีวิตมีค่าเท่ากับ 20 ปีใช่ไหมถ้าครึ่งชีวิตมีค่าเท่ากับ 20 ปีหมายความว่าไงฮะหมายความว่าตรงนี้มันก็จะครึ่งชีวิตครั้งแรกก็เท่าไหร่ 20 ปีถูกต้องไหมฮะหน่วยเป็นอะไรเป็นปีใช่ไหมเป็นปี ถ้าเกิดว่านักเรียนลองนั่งนึกไปฮะ20 ปีผ่านไป 20 ปีเป็นเท่าไหร่เป็น 40 ปีถูกต้องไหม ผ่านจาก 40 ปีเป็นเท่าไหร่20 ปี 40 ปีแล้วก็อะไรฮะแล้วก็ 60 ปีทันไหมฮะระยะครึ่งชีวิตจะต้องเท่ากันแบบบวกเพิ่มไปเรื่อยๆเช่น20บวก20บวก20บวก20ไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะฮะ เริ่มต้นเลยนะฮะเรามีการสลายลองดูนะฮะมีการสลายก็เหมือนเดิมเลยฮะจากทำไมฮะจากจุดเริ่มต้นเป็น400ใช่ไหมสลายครั้งแรกเหลือเท่าไหร่ฮะนิวเคลียสที่เหลือจะต้องเป็นครึ่งหนึ่งครึ่งชีวิตถูกต้องไหมฮะครึ่งชีวิตก็คือเท่าไหร่ก็คือ200นั่นเองนะครับตรงนี้เป็น n 0 ส่วน 2เนี่ยถ้าเรียกกันหนูจำได้นะก็คือ200ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็มีค่าเท่าไหร่ฮะมีค่าเป็น200เมื่อผ่านไป20ปีทันไหมแต่เขาบอกว่าเราสนใจที่ครั้งที่3ครั้งแรกเรารู้แล้วว่าถ้าเกิดว่า400เนี่ยสลายไปครั้งหนึ่งเนี่ยเหลือ200เหลือครึ่งหนึ่งเนี่ยใช้เวลา20ปีแต่ถามครั้งที่3นักเรียนก็ต้องมาดูก่อนว่าถ้าเกิดสมมุติว่าสลายครึ่งหนึ่งของ200ก็เป็นเท่าไหร่ฮะเป็น100นะเอาดูนะเป็น100แบบนี้นะครับมันก็จะต้องใช้เวลาเท่าไหร่40ปีทันไหมในการสลายตอนนี้ผ่านไปแล้ว40ปีเหลือ100แล้วนะจาก400เหลือ100เพราะฉะนั้นครั้งที่3สลายครั้งหนึ่งเหลือเท่าไหร่เนี่ยเหลือครึ่งหนึ่งของ100คือเท่าไหร่ฮะคือ50ทันไหมก็จะประมาณนี้ฮะใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่60ปีเขาถามดูหนูย้อนดูคำถามนะจะเหลือเท่าใดข้อแรกนะจะเหลือเท่าใดคำตอบคือเหลือเท่าไหร่ฮะเหลือ n เท่ากับ50นะเหลือ n 50แล้วมีอะไรอีกและใช้เวลาในการสลายเท่าใดนะฮะถ้าครึ่งชีวิตมีค่าเท่ากับ20ปีใช้เวลาเท่าไหร่นักเรียนใช้เวลา t เท่ากับอะไรฮะเท่ากับ 60 ปีนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการคิดแบบง่ายๆ ถ้าหนูเจอโจทย์อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ทำประมาณนี้เลยนะ อ่ะ โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูแบบนี้เราอาจจะ mark ไว้สักนิดหนึ่งก็ได้ว่านี่คือครั้งที่1ถูกต้องไหมฮะ นี่คือครั้งที่1ครั้งที่2เท่าไหร่ฮะ เหลือเท่านี้ใช่ไหม แล้วก็ครั้งที่3ก็เหลือเท่านี้ อันนี้คือเรื่องของการสลาย เวลามันสลายเนี่ยมันจะต้องสลายของเขาเรียกว่าอะไร สลายครึ่งหนึ่งจากสิ่งที่มันเหลือนะ สมมติว่าตอนแรกมันมี400 ครึ่งหนึ่งของ400ก็เป็น200 พอครึ่งของ200ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ เป็น100 ครึ่งของ100ก็ต้องเป็น50 อะไรประมาณนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นถามว่าวิธีการคิดง่ายๆ อันนี้ดูจากกราฟ หรือจริงๆแล้วเดี๋ยวครูจะพาไปคิดแบบง่ายกว่านี้ จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องวาดกราฟก็ได้ แต่ว่าจำเป็นต้องสอนนะฮะ เพราะว่าเนื้อหาที่เขาต้องการให้นักเรียนรู้จักคือต้องดูจากกราฟเป็นด้วยนะฮะ ประมาณนี้ อ่ะ เรามาดูกันต่อ เราต้องการที่จะนำความสัมพันธ์พวกนี้มาสร้างทำไมฮะ มาสร้างสมการในการคำนวณนะฮะ เราก็อาจจะได้ว่าถ้าเกิดว่าให้ n เนี่ยคือจำนวนใช่ไหมฮะ เราจะพบว่าถ้าเกิดเป็นจำนวนเริ่มต้นเนี่ย หรือว่าเป็น จำนวนเริ่มต้นหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นค่าเริ่มต้นเนี่ย เราจะให้ทำไมฮะ มันเป็น0 n 0ตัวนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเวลาเริ่มต้น n ตัวนี้จะเป็น n 0เมื่อเวลาผ่านไปนะฮะ t นะฮะ จะพบว่าทำไมฮะ n ตัวนี้จะมีค่าเท่ากับ n 0ส่วน2หมายถึงว่ามันหายไปครึ่งหนึ่งก็คือหาร2นั่นเองทันไหม ถ้าเกิดว่าหารไปครั้งที่1เนี่ย เราจะพบว่ามันหายไปครึ่งหนึ่งแล้วก็คือส่วน2แต่ถ้าเกิดว่าหายไปครั้งที่2นักเรียนเดาได้ไหมฮะว่าจาก1ชิ้นใหญ่ๆเนี่ยมันจะเหลือเท่าไหร่ ลองดูนะฮะ มันก็จะเป็นตัวนี้ฮะ จะเป็น n 0แล้วก็ส่วนด้วยเท่าไหร่ฮะ ถ้าเกิดนึกไม่ออกนักเรียนลองวาดภาพขนมเค้ก1ก้อนนะฮะ แบ่งครั้งแรกเป็นไงฮะ เหลือ2ชิ้นใช่ไหมก็คือ n ส่วน2แบ่งครั้งที่2อีกเป็นเท่าไหร่ฮะ เป็น1ส่วน4ใช่ไหม เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วตัวนี้มันก็จะได้เป็น n 0แล้วก็ทำไมฮะ ส่วนด้วย4นะฮะ อันนี้คือสิ่งหนึ่ง อีกตัวหนึ่งถ้าเกิดแบ่งไปอีกครั้งหนึ่งเดาได้ไหมจาก n ส่วน2 n ส่วน4ตัวที่3ถ้าแบ่งอีกจะเป็นอะไรฮะ จาก4ก็แบ่งไปเลยเป็น n 0ส่วนด้วยอะไรฮะ ส่วนด้วย8นั่นเองนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราได้จากสมการความสัมพันธ์ แต่ถามว่าตัวนี้มันบ่งบอกอะไรกับเรา เราอาจจะต้องแปลงให้มันได้เป็นสมการใดๆก่อนนะ ตอนนี้คือเรารู้แล้วว่าถ้าเกิดว่าเกิดการสลายครั้งที่1เนี่ยนะฮะ เราจะได้ว่า จำนวน n 0จะเหลือครึ่งหนึ่งถูกไหม n 1ส่วน2ถ้าเกิดว่าขายครั้งที่2ก็จะเป็น n 0ส่วน4สลายครั้งที่3เป็น n 0ส่วน8อันนี้คือเราเข้าใจตามความสัมพันธ์อยู่แล้ว แต่ถามว่าจำนวนครั้งง่ายๆแบบครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4เนี่ยมันยังพอหาได้ แต่ถ้าเกิดว่าเขาเกิดบอกว่าให้หาเป็นการสลายครั้งที่200อะไรเงี้ยฮะมันก็ยากอยู่ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นจริงเราจะต้องหาความสัมพันธ์จำนวน n ให้ได้นักเรียนมาดูความสัมพันธ์ของตัวนี้กันก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราพบว่า n เท่ากับ n 0ส่วน2เนี่ยในครั้งที่1เราจะอาจจะเขียนแบบนี้ได้ไหมเป็น n 0แล้วก็ส่วนด้วยอะไรฮะส่วนด้วยเรามาดูนะตัวนี้อาจจะเป็น2ยกกำลังเลยฮะยกกำลัง ยกกำลังที่ 1 ได้ไหมเป็น2กำลัง1ก็หายไปเท่านี้ลองดูซิว่าสูตรนี้ใช้ได้ไหมครั้งที่ 2 เป็น n 2n 0ส่วน4ใช่ไหมเราอาจจะได้เป็น n 0ส่วนด้วยเลยฮะ2ยกกำลัง2ทันไหมแล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะฮะเป็น n 0ส่วน8ก็อาจจะได้เป็นอะไรฮะเป็น n 0ส่วนด้วย2ยกกำลัง3เห็นไหมได้ความสัมพันธ์แล้วครั้งที่ 1 เป็น2กำลัง1ครั้งที่ 2 เป็น2กำลัง2ครั้งที่ 3 เป็น2กำลัง3เพราะฉะนั้นเรามโนได้เลยไหมว่า ถ้าเกิดว่าแบบเนี้ยเราจะได้สูตรที่ n ใด ๆ ได้ยังไงฮะเราก็จะได้ว่าถ้าเกิดว่าเราพบว่า nt มีค่าเท่าไหร่เราลองแทนค่าสิก็จะได้เป็นตัวแรกแน่นอนข้างบนต้องเป็นอะไรฮะเป็น n 0แน่นอนถูกต้องไหมแล้วก็ส่วนด้วย2ยกกำลังเลยฮะเมื่อกี้ครั้งที่ 1 เป็น 1 ครั้งที่ 2 เป็น 2 ครั้งที่ 3 เป็น 3 ครั้งที่ n ก็ต้องเป็นอะไรฮะเป็น n นี่คือสูตรที่เราได้ครั้งแรก เพราะฉะนั้นตัวนี้จำได้เลยสูตรที่1นะฮะเรียบร้อย เราจะได้ว่า nt นะหรือที่ทำไมฮะที่เวลา t ใดๆเนี่ย nt เนี่ยตัวเนี้ยเราสามารถหาได้จากสูตรนี้ก็คือทำไมฮะ n 0ส่วนด้วย 2 ยกกำลัง n โอเคไหมทีนี้ถามว่าจริงๆแล้วสูตรนี้เราจำไปใช้ได้ แต่มันจะมีตัวอีก 2 ตัวที่แถมเข้ามา ซึ่งมันมีหน้าตาคล้ายๆกันนะฮะก็คือดูจากความสัมพันธ์ตัวนี้ก่อนดูตัวนี้ก่อนนะฮะ n เนี่ยเท่ากับ m n a เลขวโวกาโดเนี่ยส่วนด้วย m นะเป็นมวลส่วนด้วยเลยฮะส่วนด้วย m ใหญ่เนี่ยจริงๆแล้วตัวนี้เป็นค่าคงที่ตัดไปได้เลขวโวกาโดก็ค่าคงที่หนูจะพบว่าความสัมพันธ์จริงๆแล้ว n ตัวนี้นะฮะที่เราได้เมื่อกี้เนี่ยมันอาจจะมีค่าทำไมฮะเท่ากับ m หรือว่าแปรผันตรงกับ m เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราสามารถหา m ได้ด้วย โดยการเรียนล้อๆกับสมการข้างบนนะฮะเราจะได้เป็นอะไรฮะเป็นเมื่อกี้เป็น n เท่ากับ n 0ใช่ไหมเพราะฉะนั้น m ก็จะมีค่าเท่ากับ m 0ด้วย ส่วนด้วย 2 ยกกำลัง n เหมือนกันไหม copy มาเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัว a เป็นแปรผันตรงกับ n เหมือนกันเห็นไหมฮะเราก็จะได้คล้ายๆกันก็คือ a เท่ากับเท่าไหร่เดาซิ a เท่ากับ a 0ส่วนด้วย2ยกกำลัง n นะฮะเราได้แล้วอีก 2 สูตรเลยแม้ได้มาง่ายๆนะฮะจริงๆแล้วตัวนี้เราจำได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเมื่อเราหาเนี่ยเวลาโจทย์เขาให้มาเนี่ยเขาจะให้หาตัวใดตัวหนึ่ง อาจจะให้หา n นะตัวเนี้ยหรือตัวเนี้ย ตัวนี้อาจจะเป็นค่า n ใช่ไหมที่หนูรู้อยู่ก็คือทำไมฮะเราอาจจะหา n ก็ได้หรือหา m ก็ได้หรือหา a ก็ได้ และอีกตัวหนึ่งเมื่อเวลาเราหาเสร็จแล้วเราจะต้องทำไมฮะเราจะต้องมาหาจำนวนครึ่งชีวิตก็คือค่า n ตัวเล็กเนี่ยนะฮะจะมีค่าเท่ากับอะไรฮะเวลาที่ดำเนินไปคือเวลาที่เราใช้ไปปัจจุบันเนี่ยเป็น t ใช่ไหมฮะจำได้ไหม t คือเวลาที่ใช้ แต่มันจะต้องหารด้วยเวลาครึ่งชีวิตนะเวลาครึ่งชีวิตก็จะเป็น t ใหญ่จำง่ายๆเลยว่า t เล็ก อยู่ข้างบนฮะก็เป็น t ส่วนด้วย t t เล็กส่วนด้วย t ใหญ่อะไรประมาณนี้นะฮะพอเข้าใจใช่ไหมนักเรียนเรามาดูนี่ เพราะฉะนั้นเราจะสรุปสูตรที่เราใช้จริงๆมีประมาณนี้ฮะก็คือ 4 สูตร สูตรแรกก็คือ n เท่ากับ n 0ส่วนด้วย 2n ฮะจะมีค่าก็คือ n ก็คือทำไมฮะจำนวนนิวเคลียสที่เหลือใช่ไหมฮะส่วน n 0ก็คือจำนวนนิวเคลียสเริ่มต้นว่ามีเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ n เท่ากับจำนวนครึ่งชีวิตตัวเนี้ย n ยกกำลังตัวเล็กๆเนี่ยนะเพราะฉะนั้นจริงๆครูแนะนำให้จดหน้านี้ไปนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือค่า m ที่เราได้จากการแปลงมาก็คือ m คือมวลใช่ไหมเราอาจจะใช้มวลเริ่มต้นเนี่ยหารด้วย2ยกกำลัง n ก็ได้นะหรือว่าอัตราการสลายเป็นตัว a เนี่ยเราอาจจะได้เป็น a 0ส่วนด้วย2ยกกำลัง n ก็ได้เช่นกันนะฮะแล้วหลังจากนั้นเราค่อยไปคิดเรื่องของ n ที่มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ฮะ t ส่วน t ประมาณนี้นะฮะ นักเรียนมาดูตัวอย่างกันสักข้อหนึ่งนะครับ สมมุติว่าครูให้โจทย์ประมาณนี้นะครับธาตุไอโอดีน126มีครึ่งชีวิต12วันนะฮะถ้าเด็กชายบูมได้รับธาตุนี้นะฮะเข้าไปในร่างกาย16กรัมเป็นเวลานานกี่วันไอโอดีน126นี้ในร่างกายจะลดลงเหลือแค่2กรัมนะฮะอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาจากโจทย์ก่อนนะฮะวิธีการทำโจทย์ฟิสิกส์ก็อย่างที่ครูเคยบอกไปแล้วฮะ step เดิมเป๊ะๆก็คือ อ่านโจทย์นะฮะดูว่าเขาให้อะไรมาแล้วก็เขาถามหาอะไรแล้วก็ใช้สูตรอะไรในการคำนวณใช่ไหมฮะคำนวณเสร็จปุ๊บได้คำตอบเท่าไหร่ก็คือประมาณนั้นนะฮะเรามาดูกันก่อนนะครับเริ่มต้นในที่นี้นักเรียนอาจจะต้องดูนะฮะว่าเขาให้อะไรเรามาบ้างนะฮะก็คือเริ่มต้นเลยไอโอดีน126มีครึ่งชีวิตไหมมีครึ่งชีวิต12วันแสดงว่าครึ่งชีวิตตัวนี้ต้องเป็นค่าอะไรฮะค่า t ใช่ไหมค่า t ใหญ่นะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ฮะ12นะมีค่าเท่ากับ12โอเคไหมทีนี้มาดูต่อนะฮะถ้าเด็กชายบูมได้รับธาตุนี้นะฮะเข้าไปในร่างกาย16กรัม ได้รับธาตุนี้เข้าไปแสดงว่าพูดถึงเรื่องของกรัมเนี่ยแสดงว่าต้องเป็นอะไรฮะเป็นมวลใช่ไหมเริ่มต้นมวลเริ่มต้นตัวเนี้ยมวลเริ่มต้นคืออะไรฮะคือ m อะไร m 0นะฮะแสดงว่าเรื่องนี้ใช้สูตรในทาง m แน่ๆเลยนะก็คือเท่ากับ16นะฮะ ดูนะ เป็นเวลานานกี่วันไอโอดีนตัวนี้นะฮะในร่างกายจะลดลงเหลือแค่2กรัมจาก m ที่เป็น16เหลือแค่ m เท่ากับ2แสดงว่า m ตัวที่2ก็คือ m เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ฮะมีค่าเท่ากับ2นั่นเองนะฮะอันหน่วยเป็นกรัมนะฮะครูลืมเขียนหน่วยโทษทีนะฮะเป็นกรัมนะฮะตัวนี้ก็เป็นกรัมนะฮะ อันนี้ก็ต้องเป็นอะไรเป็นวันนะฮะเป็นวัน โอเคไหมฮะทีนี้นักเรียนมาดูก่อนนะฮะเขาถามหาอะไรเนี่ยเป็นเวลานานกี่วันใช่ไหมแสดงว่าหาค่าของ t ดูนะฮะแต่นักเรียนยังจำได้ใช่ไหมฮะว่าสมการที่เราทำการ สรุปไปเรียบร้อยเมื่อกี้นี้ในสูตรทั้งหมด3สูตรเนี้ยมันจะยังไม่ได้ t เลยใช่ไหมฮะแต่ถามว่าถ้าเกิดว่าเราคำนวณจากสูตรนี้เราจะได้อะไรออกมาก่อนคำตอบคือได้ n ออกมาก่อนเห็นไหมเราจะได้ n ตัวนี้ออกมาก่อนซึ่ง n ตัวนี้นะฮะเราจะนำไปคำนวณจากสูตรนี้ถึงจะได้ออกมาเป็นค่าของอะไรฮะของ t ซึ่งเราจะได้เป็นคำตอบทันไหมเพราะฉะนั้นจริงๆตัวนี้เราจะต้องคำนวณ2ครั้งนะฮะมันอาจจะยากไหมไม่ยากหรอกแต่ว่าต้องจำสูตรให้ได้แหละอันดับแรกเลยนะฮะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเริ่มต้นเลยใช้สูตร m ใช่ไหมตั้งค่าเลย m เท่ากับเท่าไหร่ฮะจาก m เท่ากับ m อะไรนะเมื่อกี้นี้ m 0ใช่ไหมส่วนด้วย2ยกกำลัง n นะฮะโอเคนะแทนค่าให้คุณหน่อยครับ m ตัวเดียวมีค่าเท่าไหร่ฮะมีค่าเท่ากับ2กรัมใช่ไหม m 0มีค่าเท่ากับ16นะฮะแล้วก็ส่วนด้วย 2 ยกกำลัง n เรายังไม่รู้ใส่ไว้ก่อนเราต้องการหา n ไงถูกต้องไหมฮะจากความสัมพันธ์ข้อนี้นะฮะนักเรียนสามารถที่จะทำไมฮะสามารถที่จะตัดกันได้ก่อนอันดับแรกเลยนะฮะหนูดูจากตรงนี้นะฮะข้างบนเป็น2ตัดได้ไหมตัดได้16กับ2ตัดกันเหลือเท่าไหร่เนี่ยเหลือ8ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นจริงๆตัวนี้เราก็ย้ายข้างได้เรียบร้อยเราอาจจะเอา 2n ตัวนี้ย้ายขึ้นไปเป็นตัวนี้ฮะ2ยกกำลัง n นะฮะแล้วก็มีค่าเท่ากับ8นักเรียนลองท่องสูตรคูณสิ2ยกกำลังอะไรได้8นะฮะ2 2 4 4 2 8แสดงว่าต้องเป็นอะไรฮะต้องเป็น n เท่ากับ3นั่นเองทันไหมฮะ n เท่ากับ3เราได้ตัวแรกมาแล้วถามว่าเมื่อเรารู้ n เรียบร้อยแล้วทำไงต่อฮะเรารู้ n แล้วเราจะต้องเอา n ไปเท่าสูตรนี้ก็คือ n เท่ากับ t เล็กส่วนด้วย t ใหญ่เพื่อที่จะหาอะไรฮะหาค่า t เล็ก t ใหญ่เรารู้แล้วนะ t ใหญ่เราเป็นอะไรฮะ t ใหญ่เราคือตัวนี้52วันไหมเรารู้แล้วก็คือค่าของครึ่งชีวิตแต่เรายังไม่รู้ t เล็กเราต้องการหา t เล็กเรามาเริ่มกันก่อนนะฮะเริ่มต้นจากสูตรเมื่อกี้ก็คืออะไรนะ n เท่ากับ t ส่วน t ใช่ไหม จากทำไมฮะจาก n เมื่อกี้นี้นะฮะจะมีค่าเท่ากับ t เล็กอยู่ข้างบนนะฮะส่วนด้วย t ใหญ่ที่เป็นครึ่งชีวิต โอเคนะฮะลองแทนค่าให้ครูหน่อยฮะถ้าเกิดว่าต้องการหา t ลองย้ายข้างก่อนไหมมันจะได้ดูง่ายๆขึ้นนะฮะก็อาจจะได้เป็น t เท่ากับ เท่ากับอะไรเนี่ยเท่ากับ n คูณด้วย t ใหญ่นะฮะ n คูณด้วย t ใหญ่แบบนี้นะฮะ แล้วก็แทนค่าให้ครูหน่อย t จะมีค่าเท่ากับอะไรฮะ n ตัวเดียวมีค่าเท่าไหร่เนี่ยเมื่อกี้เราคำนวณมาเรียบร้อยแล้วเห็นไหมเท่ากับ3ใช่ไหมฮะแล้วก็คูณด้วยค่าของ t ใหญ่มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ12นะฮะ12วัน โอเคเรียบร้อย12คูณ3ได้เท่าไหร่เนี่ยคิดสูตรคูณสิ12 2 20 2 3 36เพราะฉะนั้น t ตัวเนี้ยจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ฮะ36แต่ถามว่าเราจะรู้ไหมว่าหน่วยมันตอบอะไรเราต้องขึ้นไปดูข้างบนโจทย์มันนะเป็นเวลานานกี่วันใช่ไหมกี่วันแสดงว่าตรงนี้ต้องตอบเป็นอะไรเป็นวันนะฮะตอบเป็นวันเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือตัวอย่างในการคำนวณนะฮะของเรื่องนี้นะฮะเรื่องเกี่ยวข้องกับอะไรฮะสมการการคิดแบบครึ่งชีวิตนะฮะถามว่าครึ่งชีวิตเนี่ยจริงๆแล้วมันมีสูตรยากแบบโจทย์ยากๆไหมคำตอบคือมีนะฮะแต่เดี๋ยวเก็บไว้ครั้งที่แล้วนะเก็บไว้ครั้งหน้าแล้วกันนะฮะเพราะว่าครั้งนี้ครูต้องการมาเพื่อสอนให้นักเรียนเข้าใจก่อนนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครเข้าใจแล้วเดี๋ยวเราก็อาจจะมาลองทำคำนวณกันในครั้งหลังเนี่ยให้มันดูดุเดือดขึ้นนะฮะมันจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วฟิสิกส์ของเรามันก็ทำไมฮะมันก็ดูมีสาระอยู่เนาะวิชาเราเป็นวิชาที่มีสาระอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถามว่าเราอาจจะทำไมฮะเราอาจจะเรียนจากง่ายไปก่อนนะอย่าเพิ่งไปซีเรียสอย่าไปเจอสิ่งยากๆมาแล้วฆ่าตัวตายไม่เอานะเราไม่เอาเราต้องเริ่มจากเรื่องง่ายๆก่อนแล้วก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่องยากขึ้นโอเคไหมฮะสำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็ครูก็อยากจะฝากนักเรียนไว้ประมาณนี้นะฮะก็ ใครที่ตั้งใจเรียนอยู่แล้วก็ขอบคุณมากเลยนะฮะหลังจากที่ดูข่าวเมื่อกี้เลยนะฮะก็คือรู้สึกว่าโรงเรียนเราไม่แน่เสมอไปนะครับ <laughs> คือดูข่าวแล้วพบว่ามีข่าวของสบคเนี่ยบอกว่าสมุทรสาครจะยังไม่ให้เปิดโรงเรียนก็ รู้สึกเสียใจเหมือนกันนะที่เราจะไม่ได้เจอกันอีกหรือเปล่านะแต่ครูก็ภาวนาว่าขอให้ข่าวนี้มันจบไปเร็วๆมันจะได้เปิดเร็วๆเพราะยังไงเด็กม.6 แบบพวกเราเนี่ยจะต้องทำไมฮะจะต้องสอบโอเน็ตใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นปัญหาในเรื่องของการจบหนูจะต้องจบให้เร็วที่สุดเลยถามว่าโรงเรียนเราจะจบได้ก็ต้องทำไมฮะก็ต้องเรียนให้จบต้องมีสอบปลายภาคแล้วก็ทำไมฮะแล้วก็ไปสอบโอเน็ตนะนี่คือสิ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นถามว่ายังไงห้องที่ครูสอนเนี่ยต้องโดนสอบโอเน็ตอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นห้อง1ห้อง2หรือห้อง3เพราะว่านักเรียนเป็นผู้ที่ถูกเลือกแล้วนะฮะมันก็เป็นสิ่งหนึ่งก็ดีใจด้วยนะฮะสำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็ครูอยากจะฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ